สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารสไตล์ญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูข้าวหน้าไก่ทอดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะสำหรับเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่คล้ายๆกับข้าวหน้าไก่และไข่ของแนนที่เคยทำนั่นแหละ แต่เราจะใช้เป็นตัวไก่ทอดแทน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็ขั้นตอนในการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำข้าวหน้าไก่ทอดสไตล์ญี่ปุ่นกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เนื้อสะโพกไก่ค่ะ เป็นเนื้อที่เลาะกระดูกมาแล้วนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เกล็ดขนมปัง น้ำเปล่า ไข่ไก่ อันนี้จะมีไข่ไก่2อันก็คือเป็นไข่ไก่ส่วนที่ชุบไก่นะคะ กับตัวที่ทำเป็นที่ราดข้าวค่ะ แล้วก็โชยุค่ะ ผงดาชิ ถ้าใครไม่มีผงดาชิใช่ไหมคะ ก็ใช้เป็นตัวผงปรุงรสบ้านเราก็ได้ค่ะ น้ำตาลทราย ต้นหอมค่ะ หอมใหญ่ เกลือ พริกไทย น้ำมัน มิริน แล้วก็สาเกค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ อันนี้แนนจะทอดไก่เก็บไว้ก่อนนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย ปรุงด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ สองด้าน ขยำให้ทั่วนะคะ แล้วทีนี้เราก็ชุบตัวแป้งสาลีค่ะ ชุบให้ทั่วเลยค่ะ ตบหน่อย ทีนี้เราก็ชุบตัวไข่ค่ะ พอชุบไข่เสร็จแล้วก็เกล็ดขนมปังตามปกติเลยค่ะ ชุบให้ทั่วแค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปทอดค่ะ ใส่ลงทอดเลย โอเค เดี๋ยวแนนขอเวลาไปทอดไก่ให้สุกก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ อันนี้แนนก็ทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแค่นี้ค่ะ เตรียมไว้เลย ใกล้ๆนี่เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำตัวที่ใช้ราดข้าวค่ะ อันนี้แนนใส่น้ำมันลงไป ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมใหญ่ มีกลิ่นหอมนะคะ สุก นิ่มๆหน่อยก็ได้ นานผัดแป๊บนึง โอเค เมื่อหอมเริ่มหอมแล้วนะคะ เราจะปรุงรสค่ะด้วย ปรุงอะไรกันดี นี่โชยุค่ะ ตามด้วย สาเกค่ะ แล้วก็มิรินค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ตัวน้ำเปล่าลงไปค่ะ ถ้าใครมีเป็นน้ำซุปก็ใช้เป็นน้ำซุปก็ได้นะคะ ลืมนี่ผงดาชิ นี่จะทำให้รสของเราออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น มันจะเป็นตัวผงปลาแห้งนะคะ ถ้าของไทยเราก็จะเป็นแบบ ผงหมูผงไก่อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เดี๋ยวนั้นขอให้หอมมันนิ่มกว่านี้นิดนึงนะคะ ใส่พริกไทยลงไปหน่อย น้ำตาลนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าตัวมิรินของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างหวานอยู่แล้ว เดี๋ยวขอเคี่ยวให้หอมมันนิ่มนิดนึงค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้หอมใหญ่ของเราก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ ทีนี้เราเปิดไฟแรงเลยค่ะ ใส่ตัวไข่ อันนี้นันใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ มันจะได้ไม่ข้นมากลงไปค่ะ คนนิดนึง แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ต้นหอมค่ะ หอมใหญ่ ทีนี้เราก็นำตัวไก่ที่เราทอดไว้นะคะ มา จัดวางลงไป นี่เลย เดี๋ยวทีนี้นายขอปิดฝาหน่อยค่ะ ให้มันเริ่มได้ที่นิดนึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปราดบนข้าวเลยค่ะ ถ้าใครชอบเยิ้มๆใช่ปะแป๊บเดียว ไม่ถึงนั่นแหละไม่ถึง1 นาทีเท่านั้น โอเค ได้เลย แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนจัดจานกันค่ะ เทราดบนข้าวแค่นั้นเอง ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่อันนี้เมื่อกี้ที่แนนทำไว้ก็แค่เทราดลงบนข้าวแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็แนนก็ราดด้วยซอสทงคัตสึนะคะ อันนี้หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป จะทำให้เพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่หน้าตาจะน่าทานแบบนี้ ตกแต่งด้วยต้นหอมหรือว่าสาหร่ายก็ได้นะคะ นี่ถ้าใครอยากลองทำต้องติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะคงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ